สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราลงพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับไปติดตามสถานการณ์โรคหอยคันระบาดครับ ซึ่งเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่ทำนาในพื้นที่สิบตำบลของอำเภอจะนะกว่าสองร้อยคนนะครับในช่วงฤดูทำนาปีนี้และเป็นปีแรกครับที่เกิดโรคหอยคันระบาดขึ้นในพื้นที่อำเภอจะนะอาการก็จะมีผื่นคันและตุ่มขึ้นตามแขนและขาที่แช่น้ำครับซึ่งสาเหตุมาจากตัวอ่อนพยาธิใบไม้ในเลือดชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในตัวหอยคันและแพร่กระจายอยู่ในน้ำในนาข้าวไชเข้าไปสู่ผิวหนังและตายทำให้เกิดผื่นและอาการคันขึ้นนะครับโดยทางทีมงานตัวพ่อลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านที่เคยเป็นโรคหอยคันและเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดบ้านศาลาน้ำตำบลคลองเปียอำเภอจะนะโดยชาวบ้านบอกว่าทำนามานานกว่าสามสิบปีแล้วครับเพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยเจอโรคหอยคันเป็นครั้งแรกครับและไม่เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นเด็กที่ลงไปเล่นน้ำในนาและในแอ่งน้ำก็เป็นด้วยนะครับเราไปฟังเสียงชาวบ้านเล่า เรื่องโรคหอยคันนี้ให้ฟังกันครับ
นานหรือยังครับ
สามสิบปีได้แหละถึงวันนี้วะนะ
ครับ สามสิบ ปีใช่ไหม
สามสิบได้แหละ
ปกติเวลาทำนานี่มีปัญหาอะไรมั่งครับ เกี่ยวกับร่างกายมัน
ไม่มีเพิ่งมาปีนี้อะ
ครับ เป็นความผิดปกติมันพือครับ
มันปีนี้เนาะ
ครับ เป็นแผลคัน
ปีปีนี้มันจะขั้น พอถ้ามันถูกปีปีไม่เคยคันเลย
อืม ตอนนั้นดำนาไปมากไหมครับ ที่ว่าเป็นแผลคันนี่
น้ำดำแกเซ็ตเลยเลยยังกับต้องปองเลย
อือ ประมาณหลายเรื่อย ๆ ใช่ไหม
นั่นนะ
ถึงมันมีอาการมันพือครับตอนนั้น
แรกๆเนาะ
ครับ
คันมันมันดุบดับดุบดับดุบดับในตำเนื้อนะ
อืม
มันดุบดับดุบดับดุบดับมันไม่เป็นเม็ดก่อนเลยมันดุบดับดุบดับมันกลายอะไรเกาะ
ครับ
ถึงพอเกานี่มันขั้นตรงนู้นเกานู้นขั้นตรงนี้
โย ครับ ประมาณกี่วันได้ครับว่ามันอิแสดงอาการ
อืมสามสี่วันอยู่ว่าจะเด็กอาการนั่นน่ะ
ครับ
ถึงอยู่มา ไม่ว่าหลานแบบว่างๆไปซื้อยามันน่ะ
ครับ
ซื้อยาเภสัช
ถึงช่วงที่ว่าเป็นแผลคัน
แต่ก็
มีอาการคันผิดปกติมาก มากไหม
ขั้นขั้นอย่างแรงเลย
อืม ครับ ตอนนั้นเราไปหาหมอหรือเภสัชอะไรไหมครับ
ไปหาเภสัชหมอไม่ไม่ไม่ไปหาหมอที่ร้านเภสัชซื้อยามาทาใช้เอง
ครับ ครับ มียาอะไรมั่งตอนนั้น หมอ
ก็ยา ฆ่าเชื้อ ยาแก้แพ้และก็ยายาท่า
ครับ
ยาท่าเป็นน้ำใสๆ
ๆ เป็นอยู่นานไหมครับ หว่างหาย
หอยหายเนาะ
ครับ
สอง สองอาทิตย์สามอาทิตย์ประมาณนี้หอยหายนะ
อืม มีแผลเป็นอะไรไหม
แห้งเลยเพล
อ๋อ แห หายดีใช่ไหม
แห้งหายเลย
ไม่เป็นแผลเป็น ไม่เป็นสะเก็ดอะไรใช่ไหม
ไม่มี
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องช่วยเหลือมันด้วย
เมื่อว่านางเขามาเอาน้ำแล้วไปตัวแรกก็ว่าไม่มีอะไร
อืม
หมอน้ำไม่ก็มาเอาไปนั่นน่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรน้ำไม่มีเลย
เธอมีความกังวลได้หรือไม่เวลาลงน้ำอะไรแบบนี้
แต่มันคันเลยนะ
อืม
<laughs> แต่ว่าที่ลงมาสักปุ๋ย
ก็คันเหมือนเดิมล่ะ
คัน คัน แต่คือมันก็อาบน้ำที่ตะบูทายามันดื่มล่ะมันก็หายไปเลยแต่คันนั้นน่ะ
อืม ครับ
ในขณะที่นายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะกล่าวถึงโรคนี้และวิธีการป้องกันโดยให้ชาวบ้านเลี่ยงสัมผัสน้ำให้สวมใส่ชุดกันน้ำขณะลงไปในนา รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังอยู่ระหว่างการหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้เราไปฟังเสียงหมอสุภัทรพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
ก็ยืนยันตรงกันผลชิ้นเนื้อพบ ตัวพยาธิใบไม้ สามในสี่ราย ในหอยเราก็เจอเชื้อพยาธิในน้ำเราก็เจอเชื้อพยาธิ นั้นก็ยืนยันชัดเจนว่าภาวะอาการผื่นคันในผิวหนังครั้งนี้เนี่ยเกิดจากเชื้อพยาธิใบไม้ในเลือด ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเซอร์คาเรีย จนทำให้ผิวหนังอักเสบ ตัวพยาธิกลุ่มนี้จะอยู่ในหอย แล้วก็คงมีการระบาดของ ของหอยและก็พยาธิในในในท้องนา พอชาวบ้านไปดำนาเชื้อพยาธิก็ไชเข้าผิวหนัง ไชเข้าผิวหนังมันมันจะตายนะครับมันจะตายที่ผิวหนัง มันจะไม่สามารถติดเข้าไปในร่างกายเราได้ แต่การการที่มีพยาธิไชเข้าไปผิวหนังเนี่ยผิวหนังก็เกิดภาวะการอักเสบร่างกายก็สร้างภูมิต้านทานมาเกิดปฏิกิริยาก็เลยทำให้ผื่นคัน ก็ประมาณที่สองที่ก็จะหายไปถ้าได้ยาก็จะช่วยให้หายเร็วขึ้น
อา แบบเนี้ยครับ เรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเรื่องยากมากครับเพราะว่า มันก็มีคำถามของชาวบ้านเองนะครับเขาบอกเขาป้าเขาบอกป้าทำนามาห้าสิบปีแล้วไม่เคยเจอเลยนี่ครั้งนี้ครั้งแรกที่เจอตกใจมาก ปีหน้ายังไม่รู้จะกล้าดำนาอีกไหมอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง หลักๆก็ ก็ต้องกลับไปดูเรารู้แล้วว่าสาเหตุเกิดจากหอยและเชื้อพยาธิในหอย จะจะลดจำนวนหอยได้ยังไงหรือลดจำนวนเชื้อเชื้อพยาธิ เหล่านั้นได้ยังไง